เป็นแนวใด
กะ มื้อนี้ก็คือแบบ ความจริงเลย
ความจริง
แบบว่า
ความจริงไปเลยมันที่เราฝันบ่หรือว่าแนวใด
ที่ผ่านมาก็ บ่ที่ผ่านมาก็มีคนดูถูกอยู่
อ๋อ
ก็เลยว่ามื้อนี้เราก็
ลบคำดูถูก
แม่น
อืมๆ
พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เราก็มีอยู่
อืมเราก็มีดีอยู่
โดยเราก็มีดีอยู่
<laughs> ให้เว้าประมาณนี้ซะ
โดย
เพราะว่าลงไปมื้อนี้น่ะบ่เตียงเว้าอยู่หั้นว่าสิ่งที่เจ้าได้มื้อนี้คือมาจากสาวจ้อย
อืมก็แม่น
ถ้าบ่มีสาวจ้อยถ้าบ่าวเตียงบ่มาเจอสาวจ้อยมื้อนั้นโรงเรียนนี่คือบ่ได้
แม่น
บ่ลีรู้บ่ว่ามื้อนี้มูลค่าซื้อไปอยู่หั้นเท่าใด
อืมยังบ่ทันรู้เลยยังบ่ทันได้ไปคุยกัน
ทั้งเบิดหั้น 20กว่าล้าน
<laughs> เอาไปแจกนี่ได้
ไปแจกนี่
อ๋อแจกเบิดเลย
เบิดยังบ่เบิดอยู่หลังรถหั้นบัดนี้เพิ่นมอบเงินให้บ่เตียงอีก 2,000 ดอลลาร์
ดอลลาร์เลยบ่
ดอลลาร์
ดอลลาร์เลย
นี่กูสิตัวเจ้ายังนี่ นี่ยังอยู่นี่น่ะ
โอ
นี่น่ะ
้โธ่ เฮ็ดหยังบัดนี้นี่นะ
ไปเฮ็ดให้โรงเรียนต่อเติมโรงเรียน
อ้าว
เอามาจับอันนี้
เอา
ตัวนี้ไปเลย
เนาะ
มา
สาวจ้อย
เอาถ่ายรูปอันนี้
เอา
แต่หัวแต่หัวไปเพิ่นเนี่ย
เฮ็ดงามๆเบิ่ง
มาจี้ใส่หูใส่ตากันดีเนาะนี่เนาะ
โอ้ คักเนาะ
คือบ่
หัวแปะ แปะตี ตีใหญ่ป๊าด น้องเนาะ
เฮ้ยหนู ไปไหน
เก็บค่าคุ้มครองบ่
ฮะ ไปใช้
ลองรถใช้น่ะ
ไปจะเป้าไปกว่า
ไป
เลย
พี่น้องนี่เนาะ
ให้เกียรติในกว่านี่มาแล้วนี่ฮั่นมาลงพื้นที่แล้วนี่
อ๋อ
ให้เกียรติกันแน่
โอ้
มาลงพื้นที่แล้วนี่
เออ
นี่สิไปอยู่
พูด โอ้
บ่เป็นดอก
แม่
เป็นไรแล้วเป็นไร
มันเป็นได้ไงนี่
กะ
ฮะ
เออ
กะคือเอาไป
เออคือ
มันคือหยังอะเปะน่ะ
อ้าวไปอตีคน
คนจีนบ่
แมน กินออกแนวอ้วนๆนิดนึง <laughs> ตายตีบๆมันเด้ <laughs> เออใช้ได้ใช้ได้ ได้การได้การ อ่ะสบายดีเด้อเบิดจุกทุกคนเด้อโดยพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
เนาะ
ฮะ
สบายดีบ่ซิ่งเนี่ย
มี
ย่านบ่
สุภาพเรียบร้อยเด้
ย่าน <laughs> ย่านเลย
แก่มาก
โอเคไหม
ตะแกตะแกจีน โอ้
ไปอยู่กับป๋าเลยน้อง ไปเปล่า มาเลี้ยงไม่อั้น
จะกินยังหากินเอง
กินยังหากินเอง
โอ้
แก่จีนกำลังมาเลงไง
โอ้ ว่าแท้โทรมาหาข่อยมันก็หายห้องท้องแตกอยู่ โอ้ เป็นหนี้เพิ่น100 กว่าล้านมาบ่ได้
อ๋อ เห็นเนาะ ยาได้พอแล้ว ไล่ตานะ
เจ็บตาบ่
มันนี่ข่อยไป
พี่น้องเนาะอยู่บ่เตียงผัดสบายได้
บ่มัก
ถ้าว่าเดดกะก้านี่ใช่นี่มันสบายตา
เดี๋ยวขอโทษนะ
ลอยดอน
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
ได้ดอนหูแท้ หูดีแท้
เอา บ่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้
เขาเอิ้นว่าแน่กาก้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่กาก้า ปอด
แล้ว
เอา
ไม่เข้าไปชักไปมัน
เอาจอกมาจอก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 
งมเท้างมเท้า
จอกจอกมา มาเอาเงินใช้เงินใช้
ยังมายังมายังมา มาเลย
โอ้เหรียญว่ามันดีไม่เหรียญอีก
เอา
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
โอ้
โอ้ยดอ
ได้เบิด
เบิ่ง
ให้น้องพลใช้ด้วย
โอ้ยจิ้มตา
ดู
เฮ็ด
ว้าว อยู่ที่ชื่อได้ไหมเฮ้ย โอ้ผู้ เดี๋ยวมันกล้องนี่เดี๋ยวก็ คือว่า โอ้เอานี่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  จอย มาเฮียงกันนี่ไหมที่ถ่ายรูปเนี่ย โอ้ย สิพากันไปขอทานทางไหนมื้อนี้ โอ้ยเอาหยอกมาพี่น้องไงหยอกกันว่าหัวมวนกันเอามาของคอยนี่ขึ้น คักวะเอามา
ตัวนี้ลอยดอนบ่
เนียงคือหูแท้
ลอยดอน
เห็นนะใช้
เงินมานี่จะใช้เป็นบ่เงินน่ะ
เป็น
ฮะ
เบิ่ง
มีหยัง
เบิ่งหูอันนั้น
เบิ่งหยังบ้าน
มีแว่นตาลอยดอนอยู่
โบ้ย
ตาลอยดอนอีก ยังเป็นตาลอยดอน
ลอยดอน แว่นตา
ของเจ้าบ่
ของเขา
อ่ะมันคืออยู่ในคอเชือเจ้าใช่
บ่ของหัวหน้า
โอ้
คือมีรูปเก่า ส่งเอาบ่
บ่
เอาเก็บไว้
กัด
อ๋อใส่แมม
โอ้ตะกี้เนาะ
งามเนาะ
ขาวแท้เฮ้ยนี่นี่ก็คนญี่ปุ่นนะนี่
บ่ได้ตากแดด2 ปี
เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งหา
ไปเฮ็ดหยังโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เครื่องอยู่เวียง
โอ้จะพ่อผัวเราจึงมักกันแล้วเถอะเนาะ
น่าแสดงว่าเดี๋ยวนี้เราจะบอกเราคิดได้บ่
ก็คิดได้นะ หยอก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 
เจ้าบ่อยากเบิ่งบ่รูปเราตอนยังหนุ่มแต่บ่แม่นตอนยัง น้อย
เบิ่งสิเบิ่ง
นี่น้ำข่อยก็มี เอาของเจ้าก็ได้
เดี๋ยวให้เราเบิ่งก็ได้ให้เบิ่งรถ บ่ได้ค่อยถ่ายรูปไว้นะ
จื้อว่าพอดี
จื้อแล้วบ่โธ่ ไม่พิลมพร
โอ้ยถ่าย
ธรรมดา นี่ นี่เบิ่ง ต่างกันบ่ ไฟผงแดงไง มันว่า เป็นอะไร ต่างกันบ่
เจ๊แตว
แม่น
ดูแม่นบ่
เจ๊แตวตลาดแตก
ฮะ
จะเป็นอ้าย
กะอ้ายแต่ว่าบอลี่สีเหลือง ต่างกันไรบ่
คนละคน
คนละคนเลย นี่บ่าวเชียงเมียงกิน บ่าวเชียงเมียงก็มี
คนทางนั้นนี่คือทอม
เฮ้ย หาเรื่องเหรอ เพิ่นว่าบ่เตียงคือทอมแต่ก่อนพี่น้องในสมัยบ่เตียงแต่ก่อนนี่เบาทางกลางนะเบาเชียงเมียง
ทอม
โอ้ยข่อยบอกโลนึงว่าผู้ชาวกรีดบ้านแตกได้กี่ฮะ โอ้
อืม
เป็นไงเป็นไง นี่ทรงผมใหม่กี้นี่ ระวังรถ
แจ๋วเนอะ
มันเจียวเนาะ
เอ๊ะนี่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 
เฮ้ย
นี่คอยนี่
บ๊ายบาย
ตอนนี้รอตอนนี้ได้ฮะ
เล่าคืน
เก๋คืนยา ยา
บ่ถ้าอายมีหุ่นรุ่นนี้ก็น่าสิ
มีหุ่นรุ่นนี้ บ่ยังไงถ้าอ้ายจอยแบบนี้บ่คือตอนนี้ รอคือเก่าสิบ่
ว่าไงคือหน้าตายังบ่ได้เปลี่ยนนะมันขี้ได้มันหุ่นชื่อ
กินได้น้ำพุ่งชื่อ
ก็บอกง่ายๆก็คือ อันถ้า หุ่น ใหญ่กว่านี้ก็เยโด
ไอ้นั่นไอ้คืออีหยังคือยาโด
เยโดที่ว่าอยู่โรงเรียน
ใช้เครื่องอยู่โรงเรียน
ขายเครื่อง
อ๋อคนรู้จักกันบ่
แต่เพิ่นไทยทำอยู่แต่ที่เพิ่นจะเอิ้นว่าเยโดเยโด
เป็นขายคำ
เจโด
อันนี้คือเฮีย
เฮีย
เฮียบ่ล่ะ เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็หลังจากที่เฮา เอาเครื่องของมาแจกอยู่โรงเรียน ป้ามื้อนี้ก็มีข่าวดีถาม
พออยู่บ่
เจเตลก่อนพี่น้อง เบิ่งเพิ่นคือสิ อันดีใจอยู่ได้อมื้อนี้เบิ่งนี่เนาะ หลังจากเอาเครื่องของมาแจกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอยู่โรงเรียนจนเหลือบ่เรีย
มา เอาไปถามเราจะดีดู
ดู โอเคพุงกับปุ้งปุ้งปุ้ยอยู่
น่ะ
เป็นได้ สเตล ความรู้สึกเอาจากใจเลย
ครั้งแรกนี่เนาะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก แล้วก็แบบว่า บ่เตียงฮู้เลยว่า รู้สึกตื่นเต้นดีใจนะแม่นบ่
ผ้าว่าสิลงน้ำอยู่ผ้าแลนมืดใดนี่ก็บ่รู้
ให้เราเว้าก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นจังได
ก็ มื้อนี้ก็คือแบบ ความจริงเลย
ความจริง
แบบว่า
ความจริงไปเลยมันที่เฮาฝันบ่หรือว่า
ที่ผ่านมาก็ บ่ที่ผ่านมาก็มีคนดูถูกอยู่
อ๋อ
ก็เลยว่ามื้อนี้เฮาก็
ลบคำดูถูก
แม่น พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เฮาก็มีอยู่
เฮาก็มีดีอยู่
โดยเฮาก็มีดีอยู่
<laughs> เดี๋ยวว่าประมาณนี้ซะเพราะว่าลงไปมื้อนี้เนี่ยบ่เตียงเว้าอยู่หั่นว่าสิ่งที่เจ้าได้มื้อนี้คือมาจากสาวจ้อย
โดย
ถ้าบ่มีสาวจ้อยถ้าบ่เตียงบ่มาเจอสาวจ้อยมื้อนั้นโรงเรียนนี่คือบ่ได้
ก็แม่ แม่
บ่ลีฮู้ว่ามื้อนี้มูลค่าซื้อไปอยู่หั่นเท่าไหร่
ยังบ่ทันฮู้เด้ยังบ่ทันได้ไปคุยกัน
ทั้งเบิดหั่น 20กว่าล้าน
<laughs> เอาไปแจกนี่ได้
ไปแจกนี่
โอ้แจกเบิดเลย
เบิดยังบ่เบิดอยู่หลังรถฮะ บัดนี้ อาจจะยังบ่หลายดอกแต่เพิ่นให้ไปแบ่งอีกครอบครัวทุกอย่างแต่เพิ่นให้ไปแบ่ง บัดนี้เพิ่นมอบเงินให้บ่เตียงอีก 2,000 ดอลลาร์
ดอลลาร์เลย
ดอลลาร์
ดอลลาร์เลย
นี่กูสิตัวเจ้ายังนี่ นี่ยังอยู่นี่น่ะ นี่น่ะ
โอ้โต เฮ็ดหยังบัดนี้นี่นะ
ไปเฮ็ดในโรงเรียนต่อเติมโรงเรียน
อ้าว
เอามาจับอันนี้
เอา
เนาะ
มา
สาวจ้อย
เอาถ่ายรูปอันนี้
เอา
แต่หัวไปเพิ่นเนี่ย
เฮ็ดงามๆเบิ่ง
เฮงว่าให้ขึ้นอย่างนี้แท้นี่เอาเด้อ อาหารหน้ามา2 3
อ่ะเอาคืนเขาเฮา
เดี๋ยว
เอายังบ่ได้
เอาไปไอ้รูปหนึ่งกันบูด1 2 3 1 3โอเค
จับก่อนจับก่อนจับก่อน
ถึงสิบ่ได้ก็ได้บ้านซื้อกัน
เจ้าฮู้บ่มันเท่าไหร่นะ
บ่ฮู้
40กว่าล้าน เบิดให้40ปลายล้าน
แม่นบ่
เอา
บ่ฮู้แล้ว
40ปลายล้านกีบ
เงินไทยก็ 60,000 กว่าบาท
60,000 มาหม้อ7แล้ว
รวมๆแล้วทั้งห้องน้ำทั้งน้ำบาดาลรวมๆแล้วมันสิเข้า100 ล้านแหละ อยู่โรงเรียนฮะ
หากก็เห็นอยู่ในหูโทรศัพท์
ครั้งแรกว่า
เห็นครั้ง
อันนี้ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ดอลลาร์ออสเตรเลียนี่
มันต่างกันเนาะแต่ว่าตัวนี้สิทนกว่า
อันนี้ดอลลาร์ออสเตรเลีย
ตัวนี้ซักได้
อันนี้สักได้
เนาะเรา
แต่ตัวนี้เนี่ยใบหนึงเนี่ยมันมีจักพัน
อันนี้ใบหนึ่งนี่1,400,000 กีบ อันนี้ใบหนึ่ง2 ล้าน 2 ล้านปลายน้อยๆ2 ล้านประมาณ2 ล้าน 1 แสน
ใบหนึ่งใบหนึ่ง
ใบหนึ่งนะ
อยากเปลี่ยนไว้เลย
อืม
<laughs> ฮะ อยากเปลี่ยนไว้
เลย
อยากเปลี่ยนไปเลย
แบบเปลี่ยนใบหนึ่ง
อยากเปลี่ยนได้ใบหนึ่งจะก็เอาเงินจะมา
อยากได้
ก็ได้
ไปเอามา
2 ล้านปลาย
2 ล้าน
100,000
2 ล้าน 1 แสนก็ได้ไป
เลย
อยากได้บ่
อยากได้
สมมติเจ้าต้องเก็บดีๆนะชาวจ้อย
อยากได้ไว้
ตัวนี้เขาได้แล้วตัวนี้ได้เมื่อวาน
มันขาด บ่มันขาดเลย
บ่ได้อยากได้ไว้เป็นที่ระลึกแต่ว่าถ้ามันขาดมันลอกหน่อยนึงเนี่ยเป็นเลขราคาตกนะ
แต่
อันนั้นบ่เอาก็ได้
<laughs> ต้องคิดดีๆนะ
เพราะว่ามันราคาตกอันนี้นะแต่เงินสดนะใส่เนี่ย
อ๋อ
แต่ตัวนี้ที่เป็นอย่างเนาะอันนี้
อืม
ตัวนี้ใบหนึ่งเท่าไหร่
เด้อ
1,400,000
ใบหนึ่ง
1,400,000
จะได้เงินหลายเลยจ้ะ
<laughs> เพิ่นให้ว่าอันเพิ่นให้อันนั้นน้อยๆที่น่ะมันลายได้
มันมีมูลค่าหลาย
ไปเลขมูลค่าลายได้เพื่อเพิ่นให้ใบเดียวที่จะคิดว่ามันน้อยได้2 ล้านปลายพอได้นี่น่ะ
อ๋อ
3,000 กว่าบาท
50ก็คือเฮาได้วันนี้เด้
ได้700,000
700,000
50ได้เท่าไหร่ฮะ700,000 พอได้ฮะ
อืมประมาณ 700,000
เพิ่นให้พุ่น50 50 2,000 ดอลลาร์
เอาไว้โรงเรียนตัวนี้
เฮ็ดโรงเรียน
ว้า
เมื่อวานนี่ก็ให้ 1,000 ออสเตรเลีย สมทบเพื่อนจอย
อืมๆๆ
พี่น้องไงนี่แหละเนาะ
เลยเนาะเห็นบัดนี้นะ
มหาศาลเนาะ พี่น้องเลย ถือว่าเป็นบุญกุศลเนาะ ล้นหลามพี่น้องเลย
สาวฝนนี่ก็มาจากสาวจ้อยนี่นะนี่มีหยัง
ก็นี่แต่ต้องขอบใจแล้วได้นี่นะถ้าบ่มีชาวจอยนั่นเจ้าก็บ่ได้
มา คันว่าสาวจ้อยบ่มาอยู่ใกล้นี่ก็บ่จักสาวฝนนะว่าง่ายซะเอา
สาวจอยก็ต้องไปขอบใจเอื้อย ผู้นั้นเด้อ
บอกเพิ่นอยู่
เนอะน้าสาว
น้าสาวน่ะ
เนอะ
ถ้าเพิ่นบ่แนะนำมื้อนั้นก็คือสิบ่มีมื้อนี้คือว่า
ก็บอกเพิ่นอยู่ ก็ว่า คือมือขึ้นเฮือนข่อยก็สิมีรางวัลให้เพิ่น
นั่นแหละอย่าลืมผู้มีบุญคุณกับเฮาไผก็อย่า
เลย
บ่ได้จำเป็นว่าญาติพี่น้อง ถ้าญาติพี่น้องเช็ดชั่วกับเฮาเฮาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดดีกับเขา
เลย
คนอื่นน่ะเฮ็ดดีกับเฮาเฮานับถือเอาเป็นญาติพี่น้อง
สิบ่ลืมบุญคุณ
เฮ็ดง่ายๆแค่นั้นโลด
เลย
ผู้ใดที่มีบุญคุณกับเฮา แค่นั้นแหละ
เลย
ถ้าบ่มีเพิ่นนั่นก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือเห็นร่องรอยเห็นความหวังมาแล้ว คือจังใดก็ได้นะเฮือนจะจ้อยนะพี่น้องจังใดก็ได้
พอ
พอเนาะ เพราะว่างบน้ำบ่เตียงตอนนี้ก็มีอยู่10 ปลายล้านนี่แหละแล้วก็แต่ละคู่แต่ละคนก็พอมีอยู่ รอแต่ว่าฮอดมืองามยามดีแล้วเพิ่นตั้งเสาขึ้นแล้วก็ค่อยเฮ็ดไป ได้พอได้อยู่แน่นอน งามบ่งามก็บ่ฮู้แหละแต่มันก็ดีกว่าเก่าแม่นบ่ล่ะ
โดย
ให้มันดีกว่าเก่า มันแน่นมันหนาฝนตกก็บ่รั่วบ่พะ พี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นผู้โชคดีได้อนี่ อยู่บ้านดงบางยาง
คนครั้งแรกคนครอบครัวแรกเลยเนาะ
ในครูเพิ่นก็จนน้ำตาออกเลยบอกกับบ่เตียงมื้อนี้ เราสอนมา30กว่าปียังบ่ได้เคยมีแบบนี้
อืม เคยเห็นเนาะ
นะบอกนะ
อืม
มื้อนั้นเราขอบ่เตียงเลยว่าบ่เตียงไปถ่ายคลิปแรกๆเนี่ยเราขอบ่เตียงเลยว่า ขอห้องน้ำกับน้ำพอแล้ว
อื
เราจะได้
ม
น้ำที่ให้ใช้ไว้ซอยแล้วก็ห้องน้ำไว้เขา หลังจากหันมาแล้วก็ประมาณมัน2 อาทิตย์นี่แหละแล้วก็ แล้วเลยเนาะ บัดนี้ก็ตัวนี้คือเกินคาดนะตัวโรงเรียนสิเทพื้นเบิดเลย แล้วก็เรือจังหันก็ใช้ฟ้าบัดนี้
ฝากระจาด
แม่บ่แม่นผ้ากระจาดนะ
พับไม่เป็นเลยบ่
ไม่เอาไม่เป็นเซล่าเลยนะใส่เลยนะ
คือว่าแล้วเออมัน2,000 ดอลน่ะเนาะ
แม่นแต่ว่า อันตัวนั้นน่ะได้ส่ำใดบ่ฮู้
<laughs> อืมแต่ว่ามันก็แพงอยู่นี่เนาะเพื่อเราจ้างเราหยังอีก
แม่นแต่ว่าที่ แม่นทางพ่อลุงเพิ่นก็บอกว่าเบิดส่ำใดเอาส่ำนั้น เพิ่นมีงบให้ส่ำนี้
แต่โรงเรียนนี่เราบ่จ้างก็ได้ติบ่หาส่วนรวม
แม่บ่ได้จ้าง
อืม
ที่ให้
ในบ้าน
แม่นในบ้าน
หาเหือหาแฮงเอาแหล้วเนาะ
แม่นแม่น
มันของส่วนรวมเด้ตัวนี้
ของส่วนรวม ก็ <coughs> นั่นแหละ พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า บารมี เนาะได้ ย้อนทางนี่แหละผู้บ่ลืมบุญคุณเพิ่น ทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องเอ้ยพ่อลุงเพิ่นมาแต่ออสเตรเลียเนี่ยมาแต่ฝรั่งเศสเนี่ย
เพิ่นเมื่อแล้วบ่
เมื่อใด
เออ
เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นพาว
ท่าน สบายดีซ้ำเนาะมาบ่ทันซ้ำ
เพิ่นก็พาวไปต่อบ่เตียงก็บ่มีหยังของฝากของต้อนแล้วซัก มีแต่เอาเสื้อนี่แหละฝากไว้เป็นที่ระลึก
เออมาแล้วบ่นี่
มาแล้วนะ
โอ
แล้วก็ปลากระป๋อง
้ ใหญ่สุดเท่าใด
2X ได้เจ้านะสบาย
2XL
2XL
ได้อยู่ได้อยู่ กันใส่ L นี่ยังอันนี้อยู่ เสื้อกีฬา
ใช่มันมีแต่ X
นี่ M บ่
อันนี้ L ค่อยใส่นี่
โอ้ L โอ้ยบ่ได้ 2XL พอได้อยู่
แม่
เอ้า
กินข้าว
กินนั่นเลยบ่
กินแบบสบายสบายเลยเนาะ ได้พี่น้อง ดีใจเนาะ พี่น้อง มีความรู้สึกจะได้ตอนอยู่โรงเรียนเลยนะ
ใจเต้นแฮง
ใจเต้นเฮง
ตลอดเลย
ว่ายังมองเลยบ่
แม่น คือเขาภูมิใจเขาบ่เคยเฮ็ดแบบนี้
เพราะว่าชาวบ้านก็สิยอมรับเจ้าบัดนี้
แม่น
คือยอมรับคือเพิ่นก็สิบ่ดูถูกเจ้าว่าง่ายซะ ที่ข่อยพาเจ้าลงไปอยากให้เจ้าลงไปนำนั่นก็เพราะสิ่งนี้
โดย
อยากประกาศให้เพิ่นฮู้ว่าสิ่งที่บ้านดงบางอย่างได้ก็เพราะเจ้า เพราะว่าข่อยบ่มาเจอเจ้ามื้อนั้นก็ ข่อยบ่ได้เข้ามาเลยได้นี่นะ ก็แล้ว ทีมงานก็สิบ่มีไผเข้ามาถ้าข่อยบ่บอกก็บ่มีไผเข้ามา คือเจ้าผ่านมาแหละ หลายปีมันก็มิดจีรีไปซั่นแหละ
โดย แม่น
นั่นแหละบัดนี้ก็ถ้าข่อยได้เข้ามาแล้วก็ สิซอยให้มัน คือถ้าข่อยเข้าไปทางใดน่ะคือซอยให้เต็มที่
โดย
ให้ถึงที่สุดน่ะนะ จนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพุ่นแหละทั้งแต่ข่อยก็สิพากันไปทั้งไม่
โดย
แต่ช่วงนี้ยังจะได้เจอกันอีกหลายเดือนอยู่คือเฮือนสิแล้วนี่ก็บ่ง่ายพี่น้องนี่เนาะ พุ่นแหละหลังจากแล้วเรียบร้อยก็เฮาพากันไป
บ่ได้เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยอยู่บ่
บ่
เมื่อยบ่
เห็นว่าจะมาเมื่อยปากเมื่อยเว้าเลยเนาะแต่เช้าจนค่ำ
บ่
สักคนเมื่อยบ่สักคน
ดีใจ
บ่ดีใจค่ะ ดีใจซ้ำที่เห็นทางทีมงานมาหลายๆคน
เพิ่นว่าขี้คร้านเว้าเนาะ
บ่
ถ้าไปหาเงินอยู่ไทยมันบ่ได้มันสิได้ง่ายๆเนาะ
บ่
นี่เว้าซื่อเนาะ
คือสิ
อย่ามัน
บ่มีแล้ว
คือว่าเว้าง่าย คืออันนี้ข่อยเว้าขอโทษเด้อถ้าเว้าผิด ความคิดของเจ้านี่คือว่าชาตินี่คือสิบ่ได้แล้วเฮือนหลังใหญ่
โดย
แม่น
ขนาดนี้แม่นบ่
โดย
แม่น
แต่ว่าตรงๆเลยแม่นบ่
ดินก็ยังบ่ได้
นั่นแหละ
ยังบ่ได้แม้กระทั่งเสาต้นหนึ่งยังบ่ได้
ความคิดนั่น
โดย
ประมาณนั้น เพราะว่าบ่
พอแต่ว่า มีเงินติดโตอยู่ประมาณ แสนหรือ200,000นี่ก็ถือว่า
หลาย
หลายสำหรับ น้องแล้ว
เคยจับเงินล้านหนึ่งอยู่บ่
ก็
ได้บาทเดียวได้บาทเดียว
บ่
บ่ได้
โดย
บ่เคย
นอกจากได้เคยจับสูงสุด
โฮมเก็บไว้
แต่ละมื้อ
คันโฮมหั้นได้
ฮอดอยู่
โดย
ฮอดอยู่ บางเทื่อก็ สิฮอดแล้วก็จ่าย
บางเทื่อมันใกล้จะฮอดล้านแล้วผัดมีแนวซื้อซะ
โดย โดย
บ่ฮอดจ้อย
เจ็บเป็น
ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วล่ะว่าได้จับแล้วล่ะว่าแต่ละคน
ได้จับแล้ว <laughs> ได้จับแล้ว
ได้จับแล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้รักษาไว้เด้อคือข่อยเว้าตั้งแต่เจ้าตอนแรกๆหั่นตื่นให้รักษาความดีเฮาไว้ เฮาดุเฮามันแบบใดเฮาก็ยังดุยังมันคือเก่า
โดย
บางคนน่ะมันมีข่อยไปแหละไปช่วยไปหยังแหละพอได้พอนี่แหละ
ลืมตัว
มันลืมตัวลางเทื่อได้ฮอด
โดย
ขี้คร้านขี้หยังไปเลยแต่แบบนั้นบ่เอา
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็บ่มักแต่ข่อยก็สิบ่เข้าไปเลย
โดย
เฮาเป็นแบบใดให้เฮาเป็นคือเก่าบ่ให้เปลี่ยนแปลง
โดย
ให้เป็นคนเก่าของเฮาหั่นแหละ เพิ่นมักเจ้านี่ก็ครอบ ขอบเจ้าอันน่ะเอาจิโลกับ หน่อไม้ให้ข่อยมื้อนั้น
หน่อไม้
แค่นั้นเนาะ
เลย
จะเชื่อเขาว่านี่จะเจ้าให้ข่อยเจ้านี่เนี่ยมันสิกลับมาหาเจ้า ตอบแทนเจ้า จำได้อยู่บ่
เลย มื้อที่ข้อยให้บ่เตียงมื้อนั้นข้อยคิดว่า ทั้งๆที่ข้อยเดาว่า บ่เตียงเป็นคนใจบุญข้อยเดาซื่อ
คิดซื่อ
คือสิบ่กิน
บ่กิน
ข้อยเดาซื่อ
เจ้าเบิ่งอยู่บ่ในคลิปน่ะ
บ่ ก็เลย
เจ้าบ่เคยกินบ่
มื้อนั้นพาลูกไปหาอ้ายเพิ่นอยู่พุ่นก็เลยเห็นกระสอบอยู่หั่น
กินโลอ่ะ เรียบร้อยแล้วสิ
ตกใจ แม่นแท้เขาว่าแม่นอะไร
แต่จังไดก็ขอโทษเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
ขอโทษที่ ข่อยบ่กิน
โดย
แต่ข่อยทิ้งเจ้าให้น่ะข่อยรับ แต่ข่อยเอาไปปล่อย
โดย
คือข่อยเว้าว่ามันข่อยบ่ฆ่ามันแต่หน่อไม้น่ะข่อยกินอีหลีข่อยเมื่อต้มอีหลี
โดย โดย
แต่สิ่งที่บ่มีชีวิตเนี่ยข่อยเอาแล้วข่อยกินพร้อมนะข่อยบ่เคยรังเกียจหยัง
โดย
คือเจ้าเห็นนั่นแหละกินข้าวกินน้ำกันได้เบิดจกติ๊บเดียวจกได้เบิดกินน้ำกันข่อยบ่ได้รังเกียจรังชังหยัง แต่ว่าแนวมีชีวิตน่ะข่อยบ่เอาข่อยบ่ฆ่ามัน ไผเอาให้ข่อยก็บ่เอา ประมาณนั้นแหละถึงเอาข่อยก็เอาไปปล่อย มีคนเคยเอาปลาให้ข่อยไปปล่อยลงหนองลงห้วย นั่นแหละข่อยบ่อยากฆ่ามัน
คิดแบบเดียวเลย ข้อยก็บ่มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่คือบ่มัก
นั่นแหละ
เป็นของตายมาก็กิน
แม่นถ้ามันเพิ่นเฮ็ดมาแล้วนะข่อยกิน
เป็นศีลเป็นปลา แม่น แม่น
คือเฮาบ่ได้สั่งมันฆ่าบ่ได้สั่งให้มันตายหั้นนะ ถ้าเฮาสั่งก็บ่ได้อีกเฮาสั่งมาฆ่าไก่ตัวนี้เฮานี่ก็บ่ได้อันนั้นก็บ่ได้
แม่น
คือถ้ามันมีอยู่ในตลาดตะลีเฮามีเงินเฮาก็ซื้อเอาก็บ่เป็นหยัง นั่นแหละรักษาไว้
โดย
เชื่อข่อยนี่ รักษาความดีไว้ สักมื้อหนึ่งมันก็สิแหละมันก็ มันเกิดขึ้นแก่เฮา ที่ข่อยได้ทุกมื้อนี้ที่ข่อย มีคนรู้จัก ไปทั่วโลกก็ว่าได้
โดย
ก็เพราะที่ข่อยสั่งสมมาบ่แม่นอยู่ๆแล้วข่อยสินี่โลดได้ ข่อยก็ปีนไต่มาคือกัน ข่อยเนี่ยเคยเอาควายไถนาคือกันนี่ควายนี่หุ้ยหุ้ยนี่ข่อยก็ไถคือกันไดบ่แม่นว่าอยู่ๆแล้วบ่เตียงทองนี่สิขี่รถใหญ่ไปเลยบ่ได้แม่นได
โดย โดย
แต่ละคนนี่ก็คือกันเบิด
โดย
เพราะแต่ว่าเฮาอดทนอดกั้น อดทนอดกั้นบ่เฮ็ดความชั่วเฮ็ดแต่ความดี ข่อยก็แบบนี้แหละไผสิด่าสิป้อยข่อยก็อย่าว่าเป็นคนดัดจริตมีหยังบ่ฆ่าสัตว์มีหยังนั่นนั่นนี่ เป็นไปบ่ได้ดอกเฮาอยู่กับแบบนี้เฮาต้องฆ่าเฮาต้องเฮ็ดเฮาต้องเฮ็ดกิน แต่ก็เป็นไปได้ข่อยบ่ได้ฆ่ามานี่10ปลายปีแล้วข่อยเห็นสิตายข่อยยังย่างได้คือเก่า
โดย
ข่อยก็ยังมีแนวกินอยู่แม่นบ่ล่ะมันมีทางของมันอยู่มันมีแนวทางของมันอยู่ ถ้ามันบ่มีดีเฮาโห้ยเกลือจ้ำแจ่วกินก็บ่ตายดอก
โดย
แค่นั้นแหละ ให้รักษาไว้ คือข่อยว่าหั่นแหละ เนาะโอเคเนาะ
เลย
<laughs> ไปเอาถุงยังชีพ เจ้าอันน่ะพี่น้องเอ้ยมาบริมาเจ้าสิทายบ่
ฮะ
ไปทายบ่
บันไดให้เราแล้วแล้ว
ถุงยังชีพเพิ่นเอาให้ พี่น้องเอ้ยเอามาจ้อย
ยังบ่รับซีนนะ
รับชีพไม่ใช่เฮ้ยนะ
เอาแล้วเพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยงเขาบ่
ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่ป้าก็มี
บ่เอามันเอามากินได้ฉัน
หิวข้าวได้นี่
ทำยังกับพวกปลาพวกยังกันนะ
ยังเลย
โอ้ก็อย่าดอกฉันนึกว่าอยู่ยังรถเจ้าหั่นนะ
หมดแล้วลงมาเบิดเลยได้
โอเค
นี่เด้ของเรือ แจกเพิ่นก็ บอกว่าไป แบ่งให้ไผก็ได้ ให้กับบ่เตียงสิเอาไปถวายอยู่วัดนี่ เนาะ พวก ถุงยังชีพกับอันน้ำกับอิหยัง น้ำก็แบ่งให้ครูนี่ ก็มื้อนี้ก็เพิ่นเอาให้เลยมาแต่หลวงพระบาง พี่น้องงาม
เนาะ
นี่ของสเตล เพิ่นตั้งเอาให้สเตล สองชุดเนาะ
เสื้อแถว
อันนี้ก็เสื้อเพิ่นเอาให้เนาะ
เลย
ไปเฮือนไปซานพุ่นละไป
คนมาแล้วมา ดีว่า
ไปพาเลาะเบิดหน้าตัดหรอบ่
ต้นไม้หลอดไปเลย เป็นตัดเสาไปจัก
เฮ้ยจะไปเฮ็ดได้กบบักไผ่นี่มีเรื่องกับเราได้เห็นพ่อใหญ่นะ เบิดหน้าตัดคิดว่าหาว่าพ่อใส่เลยโจ้ พี่น้องเอ้ย
แล้วข่อยก็ได้คำสั่งมาคือกันได้
บ่ ต้องอนุมัติก่อนบ่
ได้คำสั่ง
ให้น้ำมันใกล้เนี่ยช่างกันสิ
เอ๊ะเชื่อข่าวนะ
เมนบ่ ผู้วงการบ่ โอเคโอเค มาพี่น้อง เอาไว้ก่อน ผ่านจะบ่ฝนตกมื้อน่ะ บ่ผ่านไปบ่
หัวทางนั้น บ่เป็นหยังมีกระซ้ำอยู่
บ่จ้าดอกมันก็เบิดผลนั่นแหละบัดนี้
เลย
เพื่อสิฮอดตกอันอีกยามหน้าก็แม่นเฮือนชานแล้วแหละ
กินข้าวเลยบ่ เพิ่งกินมี
ใส่
นี่
ป่าบอลีแบบนี้เด้ชิ้นแห้งเด้บอลี
โอ้ รับชิ้นบ่
อันนั้น มือบัดกิน
มีกิน
ถ้าเจ้าจะกินหยังซะ
ก็อิ่ม
นี่เด้ชิ้นแห้งนี่
มีก็มา
ชิ้นแห้งกับอันนี้ นี่ก็ได้ ไปซะบัดนี้บ่เตียงสิขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวมันยืดมันยาว เดี๋ยวจะไปต่อบอลี่ไปกินข้าวกินน้ำอะไรก็ จังว่ากันเฮาบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
จังไดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญทางออสเตรเลียพ่อลุงแม่ป้าเพิ่น มาแจกเครื่องแจกของทางบ้านสเตลบ้านหนองบางยางเมืองอัศพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะโอ้รู้สึกว่า อิ่มบุญอิ่มกุศลเนาะเพิ่นก็ใจบุญใจสุนทานคือว่าสุดบ่มีแนวบรรยายบ่มีแนวเว้าเลยพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอยู่ได้ความไข้อยู่จะมีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอได้จงความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบนมือมาขอได้แก้วมานิโชตโทษให้อย่าให้มาพานมันให้อย่าให้มาเบียดอะไรขี้เดียดจังไรอย่าให้มีมาใกล้บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุเนาะไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียง พักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำจะเล็กจะน้อยกับตั้งต่อเรื่อง น้ำบาดาลนี่แหละจะคิดได้หรือบ่โดยจังใดก็ว่าน้ำกันเนาะซอยเบิ่งน้ำบรีก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะอยู่ดีมีแฮงบัดสุขุทุกคนสบายดีพี่น้องเอ้ย
97